กิ่งแก้วปราการนะครับเจอกับวัดลุ่มนะครับ แล้วหนึ่งสอง อันนี้เป็นคู่ระหว่างกิ่งแก้วนะครับกิ่งแก้วปราการเจอกับวัดลุ่มนะครับ โอเคครับกิ่งแก้วปราการที่มาในชุดสีเหลือง ส้มนะครับ แล้วก็วัดลุ่มนะครับมาลองชุดใหม่นะครับสนามนี้มีโชว์นะครับสีขาวเลยครับแหมห้ามล้มนะครับ
แล้วทำไมมึงไม่เข้าอ่ะมึงยืนให้เขาใส่เหรอ
นะครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยเออ เขียวแต่มึงไม่ลงไปเอาบอลมึงก็ยืนเฉยอยู่ แล้วพื้นที่จะมีมันไม่มีแล้วอ่ะ ไอ้ตรงนี้ระวังหน่อยนะมันเหลี่ยมนะ save ด้วยนะตรงไหนตรงไหนที่เป็นเหลี่ยมเป็นอะไรอ่ะ save ด้วย เขาใส่แล้วเออ เออยืนดูเขายิงมึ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 งไม่กล้าบล็อก
ลูกมดจ่า ไอ เออลูกกู มันไม่อย่างว่าระบบโรงเรียนไม่จ้างไงอย่างเราเอกชนเราระบบนายทุนเลยครับ เราเข้าไปแล้วไม่จัดได้ไงวะ
เออแล้วมึงถอยทำไมมาเออ
เด็กๆมันลุกแล้วไป ไม่เชื่อห้องนี้ดีเพื่อนเพื่อนได้ทำงานอยู่ อันนี้ ซื้อที่ร้านหรือที่เว็บ
เราคือมาอยู่สีขาววัดลุ่มนะครับนี้ ข้างโซนครับเกมรับตรงนี้ ไปก็ไปก็มาครับนี้วัดลุ่มยังหาช่องให้เข้าทางอยู่ตรงนี้ นะครับ
การเล่นเขียว ให้จังหวะแรกที่หมายมันให้บอลแล้วมึงก็ตบจังหวะแรกมาเลยเป็นห่วงอะไรนักหนากับผมเนี่ย อืมให้บอลไม่ห่างไม่หนีเขาเลย เล่นบอลมึงให้ฉลาดหน่อยสิ หายแล้วไปสิเมนมึงจะดูทำไม มันหลายรอบแล้วเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย ฮะ เลิกเล่น แล้วทำไมไม่ตัดละเออทำไมมึงวิ่งอย่างนั้นน่ะ
อ่ายังรอเข้ามาครับลูก
ตัดดิโอ้ไม่ตัดอีก
ทีมงานอยู่ครับ โลโก้ใหม่แล้วครับโอโหราโลโก้ใหม่เลย แม่เสื้อใหม่โลโก้ใหม่แล้วนี้
ไปไปไปเองไปเองเห็นแล้วยัง
ว่าไงเสาสองเปิดเสาตรงนี้ไงวัดลุ่มวัดลุ่มมาไกล กลางเข้ามาเอาครับ
เติมให้แล้วเติม
ตัวตัวครับไหลมาสวยแล้วนี่ยังไง เป็นของพี่แก้วยิงสวนมา อ่า เป็นจังหวะที่จังหวะ
เขียวเขียวดูช่องสด เม้นมึงดูไอ้เขียวด้วย
เป็นวัดรุ่มนะครับ เปิดมายังไงแม่แทงเข่าครับนี้ไม่ได้มวยไทยแล้วนี้
ไม่ไม่
ไหลออกมาครับเบอร์สิบเจ็ดยังไงลองครับ
ชายหรือเปล่าเนี่ยจารย์ ชายหรือเปล่า
ผู้ชายหรือเปล่าไม่ไม่น่าใช่นะใช่หรือเปล่าครับ อันนี้ต้องพิสูจน์นะครับเนี่ย อ่าดูครับไม่เป็นไรครับเราไม่แบ่งไม่แบ่งแยกครับ จุดนี้จุดในเยอะๆครับจุดจุดจุดนอกไม่มี ถือว่าได้เปรียบครับเนี่ยสูงยาวเข่าดีครับ
ตีบอลใหญ่เลยเนี่ย
อ่าได้เลยครับเดี๋ยวไปต่อเลยครับเนี่ย บอลหญิงนี่หายากครับ สูงมากสูงเดียวครับโอกาสเล่นได้ไปครับเข้าขวาสวยหน่อยเดียวต่อมาได้ ยังไงระวังด้วยครับระวังด้วย
รองหลังเขียวรองหลัง ให้ให้
เบอร์หกขึ้นสวยที่ไหน
ข่าวได้ ข่าวได้ข่าวได้
ขาวได้ครับขาวได้
เขาเล่นแล้วเอิญเขาเล่นแล้วพร้อมดิพร้อมดิพร้อมดิ ดูตัววิ่งดูตัววิ่งด้วยดูตัววิ่ง ไปมิ้นคนเดียวไป
ครับเดี๋ยวขาได้นี้ว่ายังไงจับลุมอยู่ เบอร์เบอร์สิบหกเบอร์หกครับจ่ายหลอกครับเบอร์สามสิบสามเอาตรงนี้ ยัง
เออน่ะไป
เอาเบอร์หกมาหลุดแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวางเซฟอยู่เป็นลูกประตูเล่นมาครับ จังหวะสุดท้ายโดนกิ่งแก้วไปเมื่อกี้วางยาวมา เล่นกันสองคนนะครับเนี่ย วางมาไม่มีใครครับ
ยื่นมาดีด
เปล่า วางมาตรงนี้กิ่งแก้วเบอร์สิบสามเอาครับเริ่มทำเกมลุกได้แล้วครับตอนนี้เริ่มหาช่องแล้วก็ตรงนี้สวยว่าไงว่าไงโอ้โหเฮ้ยโอ้โหลูกนี้ประตูตัวเอง
เพิ่งซ้อมไม่ถึงเดือนโรงเรียนเพิ่งเปิดโรงเรียนเพิ่งเปิด
อ่าซ้อมได้หนึ่งเดือนเลยครับนี้โรงเรียนเพิ่งเปิดครับเก็บผลให้ครูด้วยครับเก็บผลให้ครูด้วย อ่าวางใส่หัวไปเลยอ่ะ เอาครับยังไงครับตอนนี้ ดึงกึ่งเข้ามาเบอร์หกเบอร์จับยิงครับยังไงอ่าโดนปูเซฟไม่ได้
เฮ้ยคู่ต่อไปลูกไปเตรียมตัวเลยลูกมันรุ่นชุดใหญ่ลูกสอง
เพจไหนไลฟ์สดน่ะ ไม่เนี่ยที่ไลฟ์สดน่ะเพจไหน
ของผู้จ่ายอินซี
อ๋อ
ยูทูบ ยูทูบ วัดลุ่มหนึ่งลูก
ดาบสองเป็นไม้ดาบสอง รีเลย์รีเลย์รีเลย์ ตัดได้ได้ตัดได้ตัดได้ได้ตัดได้ได้
อ่าโอเคเข้าใจ
ถ้าจะเล่นเองบังเขาสิบล็อกเขาดาบสองอ่ะ
เกินอายุเกินนี่
รีเลย์ไว้อย่าพูดอย่าพูดดีไปไปเองดี ไปไป ไอ้ด้าเติมที ถ้าไม่ไหวก็ออกมา
พอ พอเป็นการปุ๊บก็ออกมา
ดีเลยดีเลยอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งไป
เอาโตมาด้วยกัน บอกแล้วว่าจานบวช
ดีดมาเอาดีดมิ้นมิ้นดีดมาบอลดีดมาเอาดีดมาเอา
ต่อ
ไป
ใช่
เติมเร็วเติมเร็ว
ทำงาน แกไปประกอบไม่ใช่เหรอ เนี่ยก็เด็กเด็กแกมาเนี่ย
ง่าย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 ให้เท่ ไปเองไปเองทำเล่นไงมิ้นช่องช่อง โอ้ยมึงดูช่องบอลเลิกมึงให้ไประหว่างช่องสิ ไม่ดูตัวไอ้เมะ ไปง่ายๆเอออย่าเพิ่งหนี
ถอยมา
โอ้ยเขาเหลือหนึ่งแล้วมึงเก็บบอลไม่ได้
ก็แทนแทนจานโน้นไปเลยแทนทีมจานโน้นมา ใช่ไหมเห็นข้อความรู้แล้วนะจ๊ะ
ย้ายพลิกย้ายพลิกย้ายพลิกโอเคได้ คืน ดินมาเอาดิดดินมาเอา ให้
เอาครับเบอร์สิบสามยังไงคุณเจ้ามายิงยาวนี้
เอิญขอ
โอ้โหเตะอัดไปแล้วครับเรียบร้อยครับ
พรุ่งนี้นี่นนทบุรีพบสมุทรปราการได้ไหมเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ไหม
อ่าจะเป็นไปได้แล้วบอลหญิง
เขียวอ่ะ โอ้ยมึงช้ามึงใส
นนทบุรีใช่ไหมเนี่ย
มึงสมองสมองสมอง
บุรีสมุทรปราการเลยครับเนี่ย
เขียว ทำให้เร็วเลยลูกแบบนี้
ไหลไหลสิบห้าโอ้ไหลไหลไหลไปเรื่อย
ไหลครับเป็นบอลไหลนะครับ
เอาไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็วครับ ทำเร็ว คุมหลังไว้คุมหลังไว้ให้เขียว
เอากลางได้
ใส่ ไอ้เมน่ะตัด
แรงไม่หมดห้ามกลับนะครับต้องเล่นให้หมดแรงนะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆ ไม่หมดไม่หมด
บอลเวทบอลเวท
โอ้บอลเรียกไปสองครั้งนะครับ อ่ารับสาม
เทคไป ต่อมาเล่นสามดิบอลเล่นง่ายๆ ไม่ดูตัวเอกไม่ดูตัวเอก ไอ้ไม้มานี่ดิ ไม้ กระตือรือร้นหน่อยเดี๋ยวแทน แทนไอ้ด้าไอ้ด้ามา สองนาทีสองง่าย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 เคาะไปเคาะคืนมาไอ้เอิญไอ้เอิญ เคาะไปเคาะไป เอิญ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  ช่องดูช่อง อย่าช้าดูช่องมิ้นไปเอาช่องดิเคาะไปแล้วมึงทำช่องดิ วนวนเลยให้เลยให้ดิ คืนมา ช่องช่อง เบิ้ลเลย ลงมาเอามิ้นลงมาเอา ให้แล้วเติมขึ้นมามาเอาบอล เล่นให้หมด เออปักตัวออกมาเล่นได้ไหมปักตัวให้มาให้มามึงช้ามึงช้าเขาใส่รองเท้าอยู่เขาผูกสายรองเท้าอยู่มึงเล่นมึงเล่นไม่ฉลาดเลยไป ข้ามบัว
กิ่งแก้วนำเก้าออกไปเลย
เวลาไหลนะครับหมดแรงแล้วบอก พอแล้วบอก
เนี่ยนาทีเดียวแล้ว
อ่ะโอเค
เอาเข้ามาแล้ววัดลุ่มว่าไง
ไปลองมิ้นไปลองตัวหลัง
ตัวนะเตะออกแหละ เอานาทีสุดท้ายครับนาทีสุดท้ายครับแหมนี้ เราเป็น
ปัก ปักตัว
เอาครับกิ่งแก้วยังไงเปลี่ยนไป
เบิ้ลให้ดีไปให้
ช้าไปนิดนึงไอ้เราดูช่องซ้ายแล้วได้ไงดีไหมช่องซ้ายยาครับบอล
สิบสองปีวัดลุ่มสิบสองปีกำหลุมชาย
คู่ต่อไปนะครับเป็นนักกีฬาฟุตซอลระหว่าง ผู้ชายนะครับสิบสองปีครับของวัดลุ่มนะครับเจอกับ โรงเรียนวัดตำรวจนะครับเป็นศึกระหว่างวัดนะครับทีนี้ เป็นวัดลุ่มนะครับเจอกับตำรวจนะครับศึกระหว่างสองวัดครับอ่าดู
ไป
ไอ้ยาวไงโอ้โห อ่าเพื่อนเลย อ่าครับเป็นอ่ากีฬาการสนามครับ